สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตคนเราอาจเคยโง่เพราะความรักกันมาแล้ว แต่จะมีสักกี่ครั้งที่พูดได้อย่างเต็มปากว่ารักครั้งนี้ฉันรักอย่างฉลาดแล้วจริงๆ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า เทคนิคป้องกันหัวใจไม่ให้หลงรักใครจนไร้สตินำมาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน เพื่อเป็นเทคนิคป้องกันหัวใจ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง เว้นที่ว่างให้หายใจ คุณยกหัวใจให้เขาไปจนหมดแทบไม่เหลือที่ว่างเผื่อใคร ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรหรืออยู่ที่ไหนภายในใจก็คิดถึงแต่เขา คุณมักวาดวิมานในอากาศเอาเองว่าทุกแผนในอนาคตจะมีเขาร่วมด้วย จึงไม่น่าแปลกใจที่คุณมักจะเกาะติดเขาเป็นตังเม ไม่ว่าจะไปไหน คุณก็มักจะขอให้เขาไปเป็นเพื่อน ไม่เว้นแม้กระทั่งงานสังสรรค์เฉพาะเพื่อนสนิทอีกทั้งคุณยังให้ความสำคัญต่อพ่อแม่ ครอบครัวและเพื่อนลดน้อยลง เพราะภายในใจลึกๆ คุณคิดว่าคงไม่เป็นไรที่เราไม่มีเวลาให้ใคร เพราะสุดท้ายคนที่เราจะอยู่ด้วยตลอดชีวิตคือเขา แต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ การที่คุณรักและจะเอาใจใส่คนที่คุณรักนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่การรักแบบตัวติดกันนั้นไม่ได้ช่วยให้ความรักของคุณสนิทแนบแน่นขึ้นแต่อย่างใดครับ มีแต่จะทำให้เขาเบื่อหน่ายและเห็นค่าของคุณน้อยลง การเว้นที่ว่างเล็กๆให้คุณและเขาได้หายใจอย่างเป็นส่วนตัวบ้าง มันจะทำให้ความรักของคุณมีความสุขมากขึ้น และขอให้คุณจำไว้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณไม่ใช่เขา แต่เป็นคนที่รักและปรารถนาดีต่อคุณมาตลอดทั้งชีวิตอย่างพ่อแม่และครอบครัวของคุณตั้งหากล่ะครับ ข้อที่สอง เปิดใจให้กว้าง คุณไม่เคยเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของใครเลย แต่จะสนใจฟังแต่เขาเท่านั้น แม้บางครั้งเพื่อนสนิทจะพยายามเตือนคุณว่าเขากำลังทำร้ายคุณอยู่ แต่คุณก็ไม่เชื่อ แถมยังพานโกรธเพื่อนเสียอีก แม้กระทั่งเทวดาก็ยังพยายามเตือนด้วยการดลใจให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่เห็นตำตาว่าเขากำลังนอกใจคุณอยู่ แต่คุณก็ยังเปิดโอกาสให้เขาได้แก้ตัว ซึ่งสุดท้ายคุณก็เชื่อคำแก้ตัวของเขาอย่างง่ายดาย คุณไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นหรอกครับ จริงอยู่ว่าคนที่คุณรักเป็นคนที่หัวใจของคุณเลือกแล้วว่าดีที่สุดจึงไม่แปลกหากคุณจะยอมรับและเชื่อถือเขามากกว่าใคร แต่ขอให้คุณยังคิดสักนิดว่านอกจากเขาที่น่าจะรักคุณแล้ว ยังมีคนอื่นที่รักและหวังดีต่อคุณอีกมากมายเช่นกัน หากคุณเปิดตาเปิดหู เปิดใจรับฟังพวกเขาสักนิด บางทีความจริงที่แสนเจ็บปวดอาจกำลังรอให้คุณพิสูจน์อยู่ก็ได้ จำไว้ว่าเจ็บหัวใจวันนี้ดีกว่าปล่อยไว้ให้ทรมานสาหัสในวันข้างหน้าครับ ข้อที่สาม เสียสละมากเกินไป เป็นคำสำคัญที่ติดตรึงอยู่ในใจคุณ คุณเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าความรักคือการให้อย่างไม่มีเงื่อนไข คุณจึงมักจะหนีงาน โดดเรียน หรือสละเวลาที่ควรให้กับครอบครัว เพื่อไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่คุณรัก หากเขาต้องการอะไร คุณก็จะพยายามอย่างสุดกำลังที่จะหาสิ่งนั้นไปให้ แม้ว่าจะต้องสูญเสียเงินทอง สักเท่าไหร่ คุณก็พร้อมจ่ายอย่างเต็มที่ เพราะคุณคิดว่ามันเป็นหน้าที่ แต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ การเสียสละและการยอมไม่ใช่หัวใจสำคัญของความรัก แต่ความเข้าใจและเปิดใจให้กันต่างหากที่จำเป็นยิ่งกว่า คุณไม่ควรเหน็ดเหนื่อยเพียงฝ่ายเดียว เพราะนอกจากเขาจะไม่เห็นคุณค่าแล้ว คุณยังจะท้อแท้ในรักที่หนักอึ้งนี้อีกด้วยครับ ข้อที่สี่ ยอมทุกอย่างมากไป แม้เขาจะรักคุณ แต่เขาก็ยังรู้สึกว่านิสัยบางอย่างของคุณไม่ดีพอ ดังนั้นเขาจึงพยายามกดดันและเปลี่ยนแปลงคุณทุกวิถีทาง อย่างเช่น เขาไม่ชอบให้คุณแต่งหน้า ทั้งๆที่คุณเป็นคนรักสวยรักงาม เขาห้ามไม่ให้คุณดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ การดูภาพยนตร์เป็นงานอดิเรกของคุณ ในที่สุดคุณก็พยายามบังคับจิตใจไม่ให้ชอบสิ่งนั้นตามเขาไปด้วยเพียงเพราะต้องการทำให้ถูกใจเขา แต่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ รักแท้ที่มั่นคง คือการรักในตัวตนที่แท้จริงของกันและกัน แต่หากเขารักคุณในแบบที่อยากให้คุณเป็น ความรักครั้งนี้ก็คงไม่ก่อให้เกิดความสุขที่ยั่งยืนได้ เพราะสุดท้ายแล้ว คุณเองก็ไม่สามารถเป็นคนอื่นไปได้ ตลอดกาลเช่นกันครับ ข้อที่ห้า จิตใจขาดสติ เพราะคุณรักเขาจึงปล่อยให้เขาเข้ามาบงการชีวิตโดยไม่ทันรู้ตัว ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณก็เคยมีสติรับรู้ว่าเรื่องใดถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง แต่เมื่อคุณคบกับเขาไม่ว่าเขาจะพูดอะไร คุณก็หลงเชื่ออย่างง่ายดาย ตัวอย่างเช่น เขาขอร้องให้คุณแอบขโมยเงินพ่อเพื่อนำไปเที่ยวในวันหยุดยาวนี้ด้วยกัน โดยให้เหตุผลว่าแค่ขอยืมเท่านั้น แล้วเขาก็จะรีบหาเงินมาคืนให้เร็วที่สุด แต่สุดท้ายแล้วเขากลับแกล้งทำเป็นลืม และไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย คุณไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นครับ คุณควรตั้งสติคิดพิจารณา ก่อนตัดสินใจว่าสิ่งใดดี สิ่งใดเลว โดยไม่เชื่อ เพียงเพราะว่าเป็นคำพูดของคนที่คุณรัก เพราะสุดท้ายแล้ว ความรักครั้งนี้จะบันดาลให้คุณพบแต่ความทุกข์อย่างแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า เทคนิคป้องกันหัวใจไม่ให้หลงรักใครจนไร้สติ สุดท้ายนี้ขอปิดท้ายด้วยคำสอนของท่านววชิระเมธีที่ว่าความรักเป็นทั้งสิ่งที่สวยงามและไม่สวยงาม ขึ้นอยู่กับว่าจะมองด้วยสติปัญญาหรือไม่ ถ้าเกี่ยวข้องด้วยความมีปัญญา ความรักก็เป็นเรื่องที่งดงาม เพราะมีคนจำนวนมากที่สร้างตัวขึ้นมาได้ด้วยความรักที่เป็นแรงบันดาลใจ ความรักเป็นทั้งต้นทางของความสุขและเป็นประตูไปสู่ความทุกข์ จะรักใครอย่างไรให้รักตัวเองด้วย แล้วจะรักใครก็อย่าทำร้ายตัวเอง สวัสดีครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ